ราชรถ
पहुंचा हुआ मुनि
ของพระศิวะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ข้างบนเลย อันนี้มองไม่เห็น
เช้านี้ที่อินเดียนะคะ
พระศิวะนี่จะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์นี้เจ็ดวัน
สวัสดีค่ะเนี่ยริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่พาราณสีนะคะ อันเนี้ย
จะอยู่ที่ เมืองพาราณสีเพราะเมืองพาราณสีเป็นเมืองแห่งเทพเจ้า
สัมผัสชีวิตจริงค่ะ อ่า
เป็นเมืองแห่งเทพเจ้า
เรากำลังจะมา
เยอะมาก
นั่งเรือที่แม่น้ำคงคานะคะ
นั้นพระองค์ก็จะมา
ตอนนี้
โปรดชมยังโลกมนุษย์
นี่คือบรรยากาศของฝั่งแม่น้ำคงคานะคะ
ก็เรียกว่าเมือง มนุษย์ ก็จะมีท่าหนึ่งที่พระองค์ไปเล่นตุ้มหู
ข้างหน้านี้ เป็นแม่น้ำคงคาค่ะ
ชื่อว่าท่ามณิกติกาท่า
अथवा अशुभ को प्राप्त होकर न तो प्रसन्न होता है
ท่านั้น ตุ้มหูของพระศิวะ หล่น ไม่ได้ลง
บรรยากาศรอบ
เป็นเมือง
उसकी बुद्धि
ๆเป็นเช่นนี้นะคะ
ดินนี่ เผื่อจะเหยียบจะได้
जो परमात्म स्वरूप में
คนเยอะมากนะคะ
ท่าตรงนั้นท่าตรงนั้นเรียกว่าท่ามณิกติกาท่า
นี่คือแม่น้ำคงคา
ले जाने वाला
แต่หมอกลงหนาเราจะมองไม่เห็นนะคะ
มณิกติกาท่านี่ท่าตุ้มหู
पुरुष
พระองค์หล่น
अनुकूल परिस्थितियों से न प्रसन्न होता है
อันนี้ใช้เป็นที่พลัง
और न प्रतिकूल परिस्थितियों से
นู่นคณะทัวร์ของเรานะคะ
สี่พันปี
क्योंकि प्राप्त
เราจะมี
ไปไม่
होने योग्य
พระมานะคะ
มีท่า
न उससे
ซึ่งเราก็จะล่องขึ้นไปดูข้างบน
ท่านพระวิทยากรท่านกำลังบรรยาย
ท่ามณิกติกาท่าก็จะอยู่ข้างบน
ให้เราฟังนะคะ
अब साधन से
เมือง
अपना
เฉพาะพาราณสีนี่มีท่าทั้งหมดประมาณแปดสิบสี่
ที่นี่คือเมืองพาราณสีนะคะ
แปดสิบสี่ท่า ที่ท่ารัฐบาลของ
เรามีแม่น้ำ
นะ
เมืองพาราณสีมีแม่
ตอนนี้รวมๆกัน
ท่าท่า
ท่านั้นเป็นท่า
โอ้
แล้วก็
ท่าอยู่สี่ท่า
พระศาสนาเมตและคนที่ชอบดูท่า
ชื่อของอินเดีย
บ่งบอก
เย็นมาก
ก็ประมาณนี้
โอ้เรือเต็มเลยค่ะ อยู่ข้างล่าง
แต่ท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ดีเป็น
แต่เรามองไม่เห็นนะคะ
जिस प्रकार कछुआ अपने अंगों को समेट लेता है,
ท่าเป็นมงคล ก็จะมีวัดฮินดู ที่เป็นที่ยมมากราบไหว้
ठीक वैसे ही ये पुरुष जब सब ओर से
อยู่ตรงนั้น
มืดไปหมด
अपने अंगों को समेट लेता
ด้วยหมอก
तब उसकी बुद्धि स्थिर होती है।
มีเทพเจ้า กราบไหว้
खतरे को देखते ही कछुआ जिस प्रकार
ประมาณนี้
ที่ผ่านมา เราเคยเห็นแต่ใน
अपने सिर और पैर समेट लेता है,
ภาพวันนี้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ จริง
ठीक इसी प्रकार जो पुरुष विषयों में विचरती हुई इंद्रियों को सब ओर से समेट कर हृदय देश में
เรือเต็มเลย
บอกว่าถ้าอยากจะสัมผัสแม่น้ำคงคา
निरोध कर लेता है, उस काल में उस पुरुष की बुद्धि
เรือเต็มเลยที่มองเห็นลิบๆนั่น
ให้มาที่ เพราะว่าเวลาเผาศพเขาก็โยนลงคงคา
दृष्टांत मात्र है।
เผาศพ
खतरे का
คนอินเดียเขาจะมาอาบน้ำล้างบาปกันนะคะตอนเช้า
ไหม้หมดบ้างไม่หมดบ้าง คา
पुनः फैला देता है।
ใหญ่เลย
क्या इसी प्रकार
นี่ค่ะ เขากำลังถอดเสื้อแล้ว
पुरुष भी विषयों में रस लेने लगता है?
อันนี้ไม่ใช่อินเดีย
คงคานั้นเป็นแม่น้ำที่
นี่ค่ะ อันนี้คนอินเดียค่ะ เขามาอาบน้ำล้างบาป นี่ค่ะ
เราก็อาบน้ำไปทำประปา ที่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  นั้นข้างในเรา
इंद्रियों द्वारा विषयों को न ग्रहण करने वाले पुरुषों भी विषय में नहीं जाते, क्योंकि वे ग्रहण ही नहीं करते,
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
उनका राग नहीं निकलता।
เขากำลังอาบน้ำล้างบาป ภาพไม่ค่อยชัด เนื่องจากมันมัว